อย่าไปหล่นนะอย่าไปฟังนะอย่าไปหล่นนะ มา โอ้โห คนน้อย พัดจะถ่วงกันแต่ปกติ เงียบละ ยีน่ะซ้ำเลิงตัว กล้องมีตั้งกันเลิง
ใจว่าได้ระกาว่าอยู่ที่
โอ้ยเอ็ม
เจ้าเฮียนอีก
ไปเรียนแว่นแล้วแหมมาคนโทหน่อยคนโทหน่อยคนโทหน่อย สายใกล้ระวังระวังพูดนะบ้า วันใกล้ว่ะ ฮะว่าแล้ว ใกล้พอ ตัวแรกครับ เนทอง สวัสดีครับผมครับผมวันนี้วันอาทิตย์20เท่าไหร่วะ28ครับผม วันนี้มาทำการลงเบ็ดนะครับ วันนี้ว่าจะมาเล่นสปิ๋วทิชชู่ครับผม สายๆหน่อยนะครับ8 โมงกว่าแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ ปลานิลไปปลาตะเพียนอีกตัวเล็กๆนะครับ วันนี้มาเล่นทิชชู่เอาสปิ๋วทิชชู่มากันหลายคนครับ มากับน้าเอ็มแล้วน้าสำลีครับผม จะพยายามเอาให้ได้นะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับผม โอเคครับติดตามกันยาวๆเลยครับผม
มันหยอบลงไอ้มัน เด็กดี รอเข้าปากเลยวะ นิ่งนิ่งนิ่งไว้เข้าเลย ว้าเนี่ยเต็มปากแล้วนี่นะ
หลอบตัดต้องหลอบตัดกันแหละ
เกือบเปียมันตัด
โอ้
ใช่ปะ
โอ้ อย่างนี้
อันนั้นนะ ซุปนะรสจัดนะ
จากนี้
รสจัดนะ
โอ้
ยังเป็นยัง หลอดได้
ล้อหลอบตัดกันนี้หรอ
ใช่บ่เฮ้ย
มันจันไง
ไว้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  ไว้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 มันเร็วมันตึงมันตึง
ครับ
เฮ้ยมีพิ้วอ่ะเตะตกแนวเลย
ครับ นวลจันทร์ตัวหลวงๆนะครับผมประมาณ2 โลครับผม
ไม่คูเนอะ มิดหูเนี่ย
ล้อหลอบตัดกันนะ
ต้องรอหลบมาแหละ
แบบตะเคียนเลย หัวกันนั่นนักเกินเหรอ
โอ้โห เกือบดีอ่ะ
ดีไข่แบบอ่อนหน่อย
น้อง ออกกันแล้ว โอ้โอ้เบย โอ้โอ้ โอ้เกือบตันป่ะ
เต็มปากเลย
โอ้
ใหญ่ใหญ่ ไปเยอะมันหนัก เดิม โอโจ้ด้วย เอาแม่เอาแม่ เอาแม่กูปวดเครื่องเนี่ย
เบ็ดมันจะต้องแน่นดันอ๋อนะ เอา
ไม่อยู่หาบ่อยแค่นั้น
ได้ครับ นวลจันทร์เหมือนเดิมครับผม สวยๆครับผม น่าจะผิดที่หนึ่งครับวันเนี้ย ตัวใหญ่ขนาดแค่นี้
นี่เลยครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ทำการเก็บเบ็ด เรียบร้อยมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผมอยู่บ้านสำลีฮะ เพิ่งเก็บเบ็ดเสร็จก็จะมาวันนี้กลับเช้านะครับ 5:30ครับผม นี่เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ช่วงเช้าถึงเที่ยงปลากินจัดเลยครับ แต่เที่ยงถึงเย็นนี่ ไม่อยากจะพูดครับ ไม่แดกเลยครับผมนี่ครับนี่ก็จะเป็นผลงานของผมนะครับ ผลงานของผมครับผม ก็จะได้ นวลจันทร์นะครับผม ไซส์ประมาณสัก2 โล ปลานิลนะผมปลานิลตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูครับ โอเคได้เท่าไหร่ครับผม โอ เคครับเท่าไหร่เอ่ย5 โลฝ่าครับผม5 โลฝ่า เกือบ6 โลครับ โอเค โอเคยังไง ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเรานะครับจนจบ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับผม ว่าเราจะไปตกปลากันที่ไหนโอเคครับผมสวัสดีครับ